ครับ อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับผม มื้อนี้พาเบิ่ง Hino FC9J ครับตัวนี้ รถบ้านฝากขายด้วยครับ เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบครับผม เครื่องนิ่มๆเลย เอกสารชุดโอนครบ เครื่องดีแอร์เย็น เครื่องดีแอร์เย็น นี่ครับ มีเครื่องเสียงพร้อม ผู้ใดสนใจครับ FC 9J ครับ175แรงเด้อครับตัวนี้ ผู้ใดหารถไว้ แลน ความยาวก็5เมตร5เมตร20ครับ ประมาณนี้ โอ้หนวกหูเดี๋ยวปิดดับเครื่องไว้ก่อน เหล็กมันสั่น ยางเรเดียนนะครับนี่ยางดี คัดซี่งามครับ
แม่น คู่มือคู่มือคนคู่มือบ่แม่นคู่คนสมัยตะกี้ มันสิดีดีลงไป บักนี่เข้าไป
คัดซี่สวยนะครับคัดซี่สวย คัดซี่สวย ยางเรเดียน มิชลินอย่างดีครับนี่
ไปถอดหน้าถอดหลัง
คัดซี่งามครับคัดซี่งามผู้ใดอยากได้รถ ห้าง รถห้างแท้ได้ครับนี่ FC 9G 175แรงม้าเด้อครับ เครื่องดีคัสซีสวยครับ ราคา บ่แพงครับผม พื้นไม้ตรงไม้ปูเหล็กครับคอกเหล็กแป๊บปลาปลา ตัวนี้รถห่างแท้ด้วยครับโอ้ยยางไหม นี่เบิ่งคัดซี่ครับคัดซี่งาม คัดซี่ถือว่าสวยเลยครับ คัดซี่สวยเลยล่ะ คอกเหล็กยางงามเลยครับเด้อ คอกเหล็ก5 เมตรตัวนี้ใน5 เมตร 30นะครับนี่ เบิ่งยาง ยางเจ็มๆเลยครับนี่เด้อ ยางงามๆเลย6น็อตครับ6น็อตรถห้างแท้ ให้เบิ่งคัดซี่ รอบคันเลย คัดซี่ถือว่าโอเคเพลาก็สวย ถังน้ำมัน แจ่มครับ นี่ เฮ็ดเบาะนอนพร้อม เบาะข้างผู้โดยสาร ยกหัวเบิ่งหน่อยหัวหน้า นี่เด้อครับเดี๋ยวยกหัวสตาร์ทให้เบิ่งว่าเครื่องมันโอเคบ่ สิบ่ต้องได้ นี่ไหนต้องยกหัวสตาร์ทเบิ่งหน้ามัน ยกก่อนยกก่อน เป็นหยัง เป็นหยัง
แมน กันโม่ก็โม่ก็บ่ยุ่งนี่ยุ่งอะไรเอาไปแล้วก็ของ
ปิดปั๊บมันหวานมันกระแทกลง
โอ้ ล็อกง่ายๆเลยตัวคัน เปิดประตูวะ เอา
เบาๆได้ไหมเว้ย
เนาะ
โอ้มันถอดอีหยังวะ
ถอดแล้วเขาถอดแล้วกัน
แยกกันเนี่ย
หนึ่งสองอึ๊บเอาบ่ทันหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ทันออก
นั่งจริงเนี่ย
ปึ๊บเอองั้นยกง่ายๆเลยนะ
แรงเลย ค่ายัง
ค่าหยัง มันก็สุดแล้วนี่ล่ะ <laughs> ค่าหยัง ค่าหยัง ก็สุดเลยล่ะ
เดี๋ยวมันคือว่าเขาล็อกมัน
แม่น
เครื่องแห่งดีนะ คอมมันเร็วบ่นี่
เข้ามาเร็ว
175แรงคอมมันเร็ว
แล้วเขา ตำหนิเขายังเพราะว่า อาศัยเขายังบอกกับเขา
ไปแล้ว เออได้แล้ว บ่ได้ยกจักเที่ย
เครื่องแห่งดี
เคยยกหัว
ไปสตาร์ทเคียงมึงนะ ไปสตาร์ทเคียงทางนั้นมึง รอชม
โอ้ย
เป็นยังไง
แล้วก็เป็นว่า
นี่ครับรหัสคัสซี่ FC9J เห็นบ่ รถห่างแท้เด้อครับนี่เด้อ ผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาได้ เครื่องแห่งกิ๊บเลย นี่ เสียงเครื่องกันแน่นอนเหรอ บ่มีไอเด้อครับนี่เด้อ เครื่องดีบ่มีไอ เปิดราคาเท่าไหร่45ต่อรอง นี่ <laughs> เครื่องแห่งดีครับ แน่นอนเลย ของแท้ ผู้ใดสนใจนะครับกิ่งกลางมาได้ พูดมีผ้าใบพร้อมเลยครับเด้อ พร้อมแลน เดี๋ยวพาเบิ่งกระบะอีกรอบนึง นี่หัวบ่มีผุเด้อครับเด้อ หัวบ่มีผุ หัวดี ไม่มีผุ ยางหนาดีเด้อครับเด้อ ยางเรียนดอกเต็มๆดอกลึกๆเลยครับนี่ โอ้ ยางยังดีๆเลย ผู้ใดสนใจกับกิ่งก้างเข้ามาได้ด้วยครับ FC9J ราคาบ่แรง รถพร้อมใส่งานเครื่องดีเกียร์ดี เบิ่งนี่เครื่องแห้งๆเลย สภาพถือว่าสวยครับ คัสซี่บ่มีผุมีบวมเด้อ คัสซี่ดีคัสซี่งาม หัวเก๋งสวย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ